สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ครัวของ foodtravel.tv ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปลาหมึกผัดพริกไทยดำกันค่ะไปดูนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีต้นหอมปลาหมึกนะคะหั่นแว่นน้ำตาลทรายน้ำมันพืชน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย หัวหอมใหญ่นะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้รวมถึงพริกหวานนะคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ตามด้วยพริกไทยดำนะคะทุบพอหยาบนะคะแล้วก็พริกค่ะสับหยาบรวมถึงกระเทียมสับหยาบเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทำแล้วนะคะเริ่มแรกคุณผู้ชมจะต้องตั้งกระทะนะคะให้ร้อนนะคะจากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ แล้วก็พริกนะคะที่เราสับหยาบไว้แล้ว เราจะผัดให้พริกกับกระเทียมนะคะมีกลิ่นหอมขึ้นมาสักนิดนะคะแล้วเราถึงจะใส่ ตัวปลาหมึกลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลาหมึกค่ะ อย่าลืมนะคะการผัดนะคะจะต้องใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟไม่แรงพอเนี่ยเวลาผัดเนี่ยอาหารก็จะออกมาไม่น่ารับประทานนะคะจะสลดมากกว่าที่เห็นไหมคะตอนนี้ปลาหมึกของเราก็เริ่มเด้งแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้ไฟแรงในการผัด ทีนี้ตัวปลาหมึกเนี่ยเขาค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะเราก็จะเริ่มใส่ หัวหอมใหญ่นะคะ พริกหยวกค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะคะ มันก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ปรุงรสนะคะด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาค่ะ และน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วก็ผัดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นต้นหอมในขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่ลงไปเลยค่ะตอนนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะ ประมาณ2นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันเล็กน้อยพอนะคะ สาเหตุที่เราใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ต้นหอมสุกนะคะแค่ใส่เพื่อให้สีสันสวยงามค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาจัดลงใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับปลาหมึกผัดพริกไทยดำของเรานะคะ มาจัดใส่จานกันเลยนะคะ คุณผู้ชมก็จะจัดจานแบบไหนก็ได้นะคะหาจาน สวยๆมาสักใบหนึ่งนะคะแล้วก็ เริ่มจัดลงไปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ามีเมนูอื่นๆอีกที่น่าสนใจนะคะไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นิดหน่อยนะคะ แค่นี้เองค่ะเห็นไหมว่าน่ารับประทานมากๆเลยนะคะสำหรับปลาหมึกผัดพริกไทยดำค่ะ